สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง 88 ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย 88 วันนี้พี่มินพามาอัปเดต แล้วก็ล่าสุดเนี่ย เพื่อนบ้านเราเขาก็ปรับพื้นที่หน้าบ้านเขาก็มีสวนโคกหนองนา เขาก็มาปลูกมะพร้าว ถ้าใครที่กำลังมองหาที่ดินขนาด 48.8 ตารางวา ยามเย็น ที่ชุมชนหลักทรัพย์ธานี อยู่คลอง 8 นะ เนี่ยฝั่งนี้ก็ฝั่งธัญบุรี อันนี้พี่มิ้นพามาดูพื้นที่ที่ยังว่างอยู่ ชุมชนหลักทรัพย์ธานีเข้ามาก็ประมาณ 800 เมตรได้ ทางเข้าก็จะอยู่เจริญลาภหมู่บ้านเจริญลาภแล้วก็ถ้าเราเข้ามาแล้วก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็มันจะมีป้ายบอกทางว่าชุมชนหลักทรัพย์ธานีเข้ามา 800 เมตรก็จะถึงที่ดินเราวันนี้ แปลงที่ยังว่างเนี่ย พื้นที่ที่ยังว่างเนี่ย B1 48.8 ตารางวา ตารางวาละ 14,900 บาท อันนี้นะ เรามีเพื่อนบ้าน ชุมชนที่อยู่ข้างเคียงเนี่ยเป็นชุมชนที่เขาสร้างบ้านตลอดแนว ถ้าดูจากภาพถ่ายทางอากาศเนี่ย ไปเนี่ยจะหนาแน่นไปด้วยบ้านทั้งหมด อันนี้พื้นที่ว่างเนี่ย หน้าปากซอยเราเนี่ยก็กำลังก่อสร้างหมู่บ้านเหมือนกัน ตารางวาละ 14,900 พี่มินก็แนะนำให้มาดูพื้นที่อันนี้ได้เลย เป็นชุมชนขนาดใหญ่ ถ้าใครที่คิดจะสร้างบ้านก็ติดต่อพี่มินมาได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวพี่มินจะพาไปอัปเดต สวัสดีจ้า